สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับคลิปนี้ ก็จะมาลงลาวพัฒนานะครับงวดวันศุกร์ที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ลาวพัฒนานะครับ วันพุธที่ สามสิบ เมษายนนะครับ เอา ออก ออกอะไร ออก ห้า สี่ เก้า ห้า เก้า หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ห้า เก้า หนึ่ง นะครับ ตัวเลขที่ลงไว้ให้ ในสูตรที่หนึ่งเข้าที่ห้า สูตรที่หนึ่งเข้าห้า ตัวชนนะครับ สูตรที่สองเข้าห้าตัวชน สูตรที่สาม เข้าเลขเก้า สูตรที่สี่เข้าเลขห้าตัวชน อ่า ตัวหนึ่งกับสองนี้ประกบกันไม่เข้าในวงในสี่เหลี่ยมนี้ไม่เข้าคือบวกแล้วว่าให้เอาในสี่เหลี่ยมใช้ในสี่เหลี่ยมนี้นะครับไม่เข้า แต่มาได้ใน อยู่กลุ่มข้างล่างนะครับกลุ่มล่างนี้มาห้าเก้าเก้าห้า นะครับ มาอยู่นะครับได้คู่อยู่จับคู่ได้คู่อยู่ห้าเก้านี้นะครับ แต่ให้เด่นไว้อยู่สี่คู่ นะครับก็มีห้าสี่ ห้าแปด นะครับห้าสี่ห้าแปด ให้ไว้แต่ว่ามันมาห้าเก้าไม่เป็นไรตัวที่จับไว้มันมีอยู่นะครับเป็นคู่ นะครับอ่ะก็ คงจะไปต่ออยู่ด้วยสูตรมันก็ไม่ผิดนะงวดก่อนจับคู่ไม่เข้าแต่ทั้งสี่สูตรนี้มันเข้าทุกสูตรนะครับ อีกชุดหนึ่ง ชุดนี้ สูตรฝั่งนี้ห้าตัวไม่เข้านะครับฝั่งห้าตัวนี้หลุดนะครับแต่ฝั่ง สามตัวยังเข้าอยู่ที่ห้าตัวชนมันชนกันที่สี่กับห้านี่แหละมัน นะครับอ่ะก็จะ ลงให้ต่ออีกนะครับต่ออีก ไปก่อนเลย นะถ้าไปลงวันที่สองนะครับก็จะวุ่นวายกับรัฐบาลไทยเรานะครับบางท่านก็ ไม่อยากดูแล้วล่ะนะครับเพราะว่ารัฐบาลไทยก็จะ ออกแล้วนะครับ บ่ายๆสี่โมงลุ้นรัฐบาลไทยนะครับไปสองทุ่มครึ่งก็ไปลุ้น ลาวพัฒนานะครับก็ลงลาวพัฒนาให้ นะครับในวันเดียวกันนะครับอ่ะ มันออกที่ห้าสี่เก้า ห้าสี่ เก้า ห้าเก้าหนึ่งห้าสี่เก้าห้าเก้าหนึ่ง สูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งได้อะไร อ่าก็ได้ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สูตรนี้นะครับนี่ สอง เก้า สิบแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า สูตรที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สูตรที่สาม ห้า หก เจ็ด แปด สูตรที่สี่ ห้ากับหกอ่า จับคู่หนึ่งกับสองนี่แหละใส่กันเหมือนเดิมนะครับ มันจะมาให้เราไหมนั่นแหละนะครับ มันชนกันสองตัว อันนี้ก็ชนกันสองตัว นะ ถ้ามาตัวชนก็ไม่ยากอ่ะชนสองตัวนี้ก็จับใส่สองตัวนี้เลย แต่มันจะเป็นเหมือนเราคิดไหมนะครับมันจะเป็นเหมือนที่เราคิดไว้ไหมแค่นั้นแหละนะครับเอา ก็จะได้เก้า หนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ ถ้าดูแค่นี้นะครับ ตัวเด่น ตัวเด่นหนึ่งกับสองมันมาชนกัน หนึ่งกับสองมาชนกัน ก็เป็นตัวกันไหมนี่ นะครับเอา มันมาชนกันมันมีฝั่งที่ให้เราจับเด่นฝั่งนี้มาตัดมาตัดเลยไม่มีตัดนะครับตัดยังไม่ได้ถ้าสูตรแบบนี้นะครับตัดยังไม่ได้ ก็จะเอาหลักร้อย ตัวที่มันเข้าอยู่เรื่อยๆนั่นแหละก็บอกว่าหลักร้อยมันเข้าหนึ่งชุดหนึ่งคู่นะครับหลักร้อย ดูหลักร้อยก่อนนะครับหลักร้อยวันนี้ได้ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หลักร้อยห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ กลุ่มนี้ กลุ่มนี้ จะเน้นอะไรได้ไหม ไม่มีที่เป็นคู่ได้เลยนะครับเราก็จะมาเด่น เอามาเด่นทางไหนดี หนึ่งกับสองตัวชนไม่มาไม่ได้ ตัวนี้มีห้ากับหก มีห้ากับหก อยู่ในนี้ก็ไม่มีห้ากับหก นะครับห้ากับหกไม่มี ทำยังไงล่ะทีนี้ หาตัวเด่นไม่ได้ นะครับหาตัวเด่นไม่ได้ถ้าดูแค่สูตรนี้ หาเด่นไม่ได้ งั้นเราเอาห้ากับหกไปตัดไหมห้ากับหกสูตรสองสูตรนี้ ห้ากับหก จะไปใส่กับหนึ่งกับสองไหม แต่ว่าอยู่นี้มันก็ไม่มีให้นะครับ ไม่มีให้ มีวิธีเดียวคือเอานี้แหละข้างล่างจับกันเหมือนที่ผ่านมา เหมือนที่ผ่านมาที่เอาข้างล่างจับกันนี่ ได้ห้าได้สี่กับห้าแล้วก็สี่กับห้าไปจับนี่พอ นะครับไปจับกับตัวอื่นที่เป็นนี่เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้า จบเลย อันนี้ก็จะเอาห้ากับหกไปจับนะ ก็จะเอาห้ากับหกไปจับเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นห้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า ห้าศูนย์ หก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์ ก็มีห้าหกด้วยตัวหนึ่งกันไว้ด้วย ห้าหก ตัวที่มันเรียนคู่กันนี่แหละนะครับเอาทีนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้ อะไรจะเด่นล่ะทีนี้ ตัวชนนี้อาจจะไม่มา ตัวชนหนึ่งสองอาจจะไม่มาเพราะว่าอยู่ในนี้จับไม่มีหนึ่งสองเลย ถ้าเราดูตรงนี้มันจะมีอะไรบ้างที่มาเข้าก็จะมีห้าเก้าห้าศูนย์ มีห้าเก้า กับห้าศูนย์ มีหกเก้า หกศูนย์ อยู่ในนี้นะครับมาชนนี้ ห้ากับหกเอามาใส่นี้ นะครับเอามาใส่นี้ อ้าว ไปดู สูตรอีกฝั่งหนึ่ง สูตรที่ยังเข้าสูตรที่ยังเข้านี่สามสี่ห้า ตัวนี้ไม่เข้าแต่ว่า อ้าว จับมาเลยนะครับ วันนี้ได้เป็นแบบนี้ นะครับ สามสี่ห้า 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 มันก็จะเด่นที่ห้าตัวเดียว นะครับ มันก็จะเด่นที่ห้าตัวเดียว มันก็จะเป็นห้านี่แหละ อ้าว ก็จะเป็นที่ห้า สามสี่ห้าสูตรนั้น นี่ห้าตัวเดียว จับใส่เลยนะครับห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ กันด้วยห้าห้าอีกตัวหนึ่ง เอาหมดห้า มีแค่นี้แหละนะครับมีแค่นี้ ห้า ที่เด่นที่สุดก็ห้าเก้า ห้าเดิมนี่แหละห้าเก้าเก้าห้า ยังเด่นเหมือนเดิมนะครับออกแล้วก็ต้องเด่นอยู่ ห้าศูนย์ หกเก้า หกศูนย์ แต่เด่นมาที่สุดก็เป็นห้า เป็นห้านะ วันนี้เป็นห้า ดูแต้มก่อนเดี๋ยวดูแต้มก่อน แต้มมิกี้แต้มมิกี้เก้าห้าเก้าห้าแต้มสี่ วันนี้ ห้า ศูนย์หนึ่งสองสามหกเจ็ด แต้มศูนย์หนึ่งสองสามหกเจ็ด แต้มศูนย์หนึ่งสองสามสองสาม ศูนย์หนึ่งสองสามหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองสามหนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองสามหกเจ็ด ศูนย์ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สองสาม สาม หก โอ้แต้มนี้เยอะเลยแต้มทุกบนเข้าเยอะทุกแต้ม แต่ว่าตัวเด่นมันเป็นห้านะครับมันชน หลักร้อยมันชนที่ห้ากับหก ก็เลยจะเน้น อยู่ในข้างล่างนี้นะครับกรอบล่างนี้ จะเน้นมากกว่าข้างบน นะครับวันนี้จะเน้นมากกว่าข้างบนแต่ผมก็จับไปเหมือนเดิมนะตัวนี้ แต่ว่ามาเน้นมาเน้นตัวที่มันติดร้อยนี่แหละ ตัวที่มันติดร้อย ถ้าเก้า ถ้าเก้ามา มันไม่มีเก้าอื่นในนี้ที่ไม่เข้าคู่นะครับไม่มีเข้าคู่ ไม่มีเข้าคู่ เอา ก็จับนี่แหละ จับใส่นี้ นะครับ ก็ คงจะเอาไว้ สี่ตัว ห้าเก้าเหมือนเดิมเอานะครับห้าเก้านี่ เป็นตัวเด่นด้วย อ้าว ก็มีประมาณนี้นะครับประมาณนี้วันศุกร์ ไปตามไปตามตัวเด่นไปตามสูตรนะครับ อ่า ไปตามสูตรไปตามสูตร <coughs> แต่แต้มเด่นมันห้ากับเก้าแต้มไม่เด่นเฉยๆนะครับแต้มไม่เด่นแต้มแต้มศูนย์หนึ่งสองสามหกเจ็ดแต้มเด่นศูนย์หนึ่งสองสามหกเจ็ด ศูนย์หนึ่ง สองสาม ไหนแต้มเข้าแต้มนะ มีห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดได้เข้าแต้ม นะครับ ศูนย์หนึ่งสองสามหกเจ็ดอ่าหกนี่ก็เข้าเออหกศูนย์หกศูนย์หกศูนย์มีหกศูนย์แต้มเข้าด้วย เป็นหกไหม นะครับเป็นหกไหมแต่อีกสูตรหนึ่งมันเด่นห้า มันเด่นที่ห้านะครับสามสี่ห้า สามสี่ห้า สามสี่ห้า คิดว่าชุดนี้มันเข้านะครับผมคิดว่าชุดนี้มันจะมาเข้าแล้วเพราะเป็นเลขคี่เลขคี่มันชอบเข้า งวดก่อนเป็นเลขคู่ คู่มันไม่อยากเข้า นะก็จะเป็นเลขคี่เลขคี่เข้าดีอยู่ เอาลองดู ถ้าคู่ชนมีไหมในนี้ ก็จะมีห้าห้า ที่ชนก็มีห้าห้า ถ้าชนในนี้อีกก็มีห้าเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าเก้านี่ห้าเก้า ห้าเก้าสามห้าไม่มี ห้าเก้า ห้าสามห้าเจ็ด หกไม่มีเจ็ดสี่ ก็ก็เหลือสามตัวนี่แหละนะครับก็จะมีห้าเก้าเพิ่มเข้ามาห้าเจ็ดนี่ตัวนี้เออตัวนี้ห้าเจ็ดที่ชนตัวหนึ่ง ชนตัวหนึ่งห้าเจ็ด ดูให้มันละเอียดก่อนนะครับห้าเจ็ด ห้าห้า นี่ห้าห้า ตัวที่มันชนนะครับตัวที่มันชนในกลุ่มนี้ สามตัวสำคัญ ตัวเดิม แต่ห้าเจ็ดนี้แต้มเข้าด้วยนะ ห้าแต้มเข้าเข้าด้วยอขอระบายห้าเจ็ดหน่อย แต้มเข้าสวยๆนะครับอ่ะ ก็คงจะประมาณนี้ประมาณนี้ครบถ้วนนะครับครบถ้วน อันนี้มันไม่เข้าในชุดก่อนแต่ไม่เป็นไรเราก็หาตัวจับคือตัวเด็ดนี่แหละสามสี่ห้า สามสี่ห้ามาชนกันที่ห้า หกก็หกก็ด้อยไป นะครับก็เป็นชุดเด่นก็ชุดห้า นะครับ ชุดติดห้าโดยเฉพาะห้าที่ ประกบกับนี่กลุ่มมันนี้นะครับ ผมก็ประกบทั้งหมดแล้วละห้าห้าห้าหก ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ครบทุกตัว ตัวที่เน้นก็ให้ไลค์ไปแล้วนะครับเอาใครชอบมาทางนี้หลักร้อย หลักร้อยหนึ่งคู่ก็ เป็นประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีครับสวัสดีครับ